สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจอกับปออีกแล้วนะคะ ในช่อง mangpor channel นะคะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนปอจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการจัดฟันนะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะทุกคนปอได้ไปทำการถอนฟันมา ซึ่งปอถอนฟันไปทั้งหมด สาม ซี่ในครั้งเดียวนะคะทุกคน ต้องขอบอกก่อนว่าการที่ปอถอนฟันนะคะ เพื่อเป็นการ จัดฟันนะคะ เพราะว่าปอเนี่ยมีปัญหาที่ฟันเหยิน แล้วก็ปากบวมค่ะ คุณหมอก็เลยต้องถอนฟันออก เพื่อที่จะทำให้ปัญหานั้นมันหายไปค่ะทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะปอมีฟันที่ต้องถอนนะสี่ซี่นะคะทุกคน แต่ปอถอนไปแล้วหนึ่งซี่นะคะ ครั้งนี้เลยถอนสามซี่ ซึ่งเราอ่ะสามารถบอกคุณหมอได้นะคะว่าจะถอนกี่ซี่ แต่ปออยากเจ็บตัวครั้งเดียวไงทุกคน ก็เลยสามซี่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะทุกคนว่าปอแต่ละวันเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ปอถอนฟันมานะคะ
ทุกคนเนี่ยพอถอนฟันมาสามซี่ เออพอถอนเสร็จปอก็ขับมอเตอร์ไซค์กลับเองใช่ไหม แล้วก็มีเลือดซึมนิดนึงนะ แล้วก็ติดแมสนิดนึง ความรู้สึกคือหน้าตึงเหมือนโดนต่อยอะทุกคน พอเมายาชามันพูดกับหมอไม่รู้เรื่องอะถอนเสร็จอะทุกคนดู เลือดซึม แต่ว่าตอนถอนอะไม่เจ็บเลย ก็คือ คุณหมอเบามาก ตอนนี้ยังไม่มีอาการนะว่ายาชายังไม่หมดฤทธิ์ อืมนั่นแหละทุกคนว่าถอนไปสามซี่นะแต่ว่าจะมาอัปเดตเรื่อยๆว่าว่าเป็นยังไงบ้าง คือพอถอนเสร็จอะคุณหมอก็ดึงถอนให้เราเลยนะทุกคน ขออภัยที่รูปมันน่าเกลียดอะทุกคน คือแบบเออถอนฟันมาเนาะ แต่ว่าจะมารีวิวอีกนะว่า วันต่อไปว่าจะเป็นยังไงอะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คือวันที่สองที่ปอไปถอนฟันมาเนาะสังเกตว่าเหมือนหน้าปอมันจะบวมนิดนึงเดี๋ยวปอขึ้นรูปให้ดูและเสียงก็เปลี่ยนไปนะแต่ปอสบายดีนะทุกคนไม่ได้เป็นอะไรนะเมื่อคืนก็กัดผ้าก๊อซเลือดก็หายแต่ว่าปอกัดข้ามคืนเพราะว่าถอนไปสามซี่กลัวมันแบบไหลไม่หยุดใช่ปะตื่นมาก็ผ้าก๊อซออกเลือดมันก็หายแต่เสียงเราเปลี่ยนไปตอนนี้คือรู้สึกว่าตึงฟันไม่ได้ตึง เพราะว่าถอนฟันนะน่าจะตึงเพราะว่าคุณหมอดึงฟันให้เพราะว่าทุกครั้งที่ปอถอนฟันอะปอไม่เคยปวดฟันเลยแล้วก็คาดว่าวันนี้น่าจะได้กินโจ๊กอีกทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่สามนะคะปอจะมาเล่าว่าอาการเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนว่ามันดีขึ้นไหมทุกคนนี่ทุกคนวันที่สองหน้าสดเวอร์ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คือวันที่สามที่ปอไปถอนฟันมาทุกคนอันนี้คือสภาพเพิ่งตื่นนอนนะยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันอะไรเลยหน้าสดมากก็คืออาการบวมของใบหน้าลดลงนะทุกคน ปอปวดฟันเพราะว่าคุณหมอดึงฟันการใส่เชนนะคือดึงฟันทั้งปากแล้วก็ ดึงไอ้ฟันเขี้ยวไปถึงฟันกรามเกือบซี่สุดท้ายอ่ะ มันก็เลยทำให้ปวดฟันกรามมากฟันกระทบกันก็ปวดทุกคนอารมณ์เหมือนใส่เครื่องมือจัดฟันครั้งแรกเลยก็คือกินข้าวต้มแต่คิดว่าประมาณวันสองวันน่าจะหายดีส่วนแผลที่ถอนฟันมาก็ไม่ได้มีอาการปวดนะทุกคนก็คือ ดูแลรักษาเรื่อยๆทุกคน อ่า แล้วก็คือแผลอะมันก็เริ่มแบบแห้งขึ้นนิดนึงนิดนึงแล้วทุกคน คิดว่าเดี๋ยวประมาณอาทิตย์นึงก็คือน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน เดี๋ยวยังไงนะทุกคน พรุ่งนี้วันที่สี่นะคะ ปอจะมาเล่าให้ฟังว่าอาการเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นแค่ไหนนะคะทุกคน ตอนนี้แผลถอนฟันของปออะมันก็ยังแบบเป็นเลือดซิบๆนิดนึงอะทุกคน แต่ก็ไม่ได้มีอาการปวดอะไรนะคะ ช่วงนี้ก็กินข้าวต้มกินโจ๊กไปยาวๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน วันนี้ก็คือครบสี่วันที่ปอไปถอนฟันมาแล้วนะคะทุกคน อันดับแรกนะคะ ต้องขออภัยในความไม่สุภาพของปอด้วย เพราะว่าปอตื่นมาก็อัดคลิปให้ทุกคนดูเลย ยังไม่ได้อาบน้ำแปรงฟันเลยนะทุกคน และหน้าคือหน้าสดมากเลยต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็คือหน้าปอใช่ไหม มันเลิกบวมแล้วนะทุกคนเห็นปะ มันโอเคขึ้นแล้วนะ ส่วนอาการปวดฟันจากการที่คุณหมออ่ะใส่เชนดึงฟันนะทุกคน มันเริ่มดีขึ้นแล้ว ก็คือเมื่อวานอ่ะปอก็แบบ เริ่มกัดอะไรได้นิดหน่อยๆแล้วนะทุกคน แต่ก็ยังปวดๆอยู่ แต่วันนี้ก็คือดีขึ้นไม่ค่อยปวดแล้ว ก็คิดว่าอ่าพรุ่งนี้ก็น่าจะปกตินะคะทุกคน ส่วนแผลจากการถอนฟันนะคะ ก็คือแผลอ่ะมันเป็นเยื่อสีขาวๆอ่ะขึ้นมาหุ้มเหงือกแล้วนะ ก็คือถ้ามันเป็นแบบเนี้ยเราไม่ควรไปแคะเนาะ เพราะว่ามันเป็นไอตัวที่ทำให้เหงือกเราอ่ะมันสมานกันไวขึ้นนะคะทุกคน ก็คือนั่นแหละ เดี๋ยวปอจะมาสรุปทั้งหมดให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ท้ายคลิปเลยนะ ทุกคนอ่ะดูให้จบด้วยนะ คือปอจะสรุปวิธีการรักษาแผลยังไงให้มันหายไวนะคะ แล้วก็หลังถอนฟันเนี่ยปอทานอะไรบ้างนะคะทุกคน ให้ทุกคนติดตามให้จบคลิปเลยนะคะ ค่ะเพื่อนทุกคนมาถึงช่วงท้ายคลิปของปอแล้วนะคะทุกคน เพื่อนๆคนไหนนะคะที่เข้ามาดูใหม่นะ ที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ให้ปอนะคะ ฝากกดให้ปอด้วยนะคะทุกคน ช่วงท้ายคลิปนะคะ ปอจะพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะที่ถอนฟัน แล้วก็เรื่องวิธีการรักษาแผลหลังจากถอนฟันนะคะ เดี๋ยวปอขอพูดถึงวิธีการรักษาแผลก่อนนะคะ การที่เราถอนฟันเสร็จแล้วนะคะ คุณหมอก็จะให้เรากัดผ้าก๊อซ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ มีเลือดมีน้ำลายก็ห้ามบ้วนทิ้งให้กลืนนะคะ ปอทำตามคุณหมอ กลับมาบ้านกินยาพาราแล้วก็นอนนะคะ ตื่นเช้ามาก็ไม่ปวดฟันค่ะ ข้อสองก็คือเรื่องอาหารนะคะ ก็คือให้เราเนี่ยงดทานอาหารที่มีรสจัดหรือว่ารสเผ็ดนะคะ ให้ทานเป็นพวกโจ๊กข้าวต้มแทนก่อนเนาะ เพราะว่าถอนฟันมานะคะ ถ้าทานอาหารรสจัดเนี่ยมันจะโดนแผลเนาะ มันก็จะเกิดการระคายเคืองค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สาม ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวปอเป็นคนชอบออกกำลังกายมาก อ่า พอทีเนี้ยปอถอนฟันมาใช่ไหม ก็ต้องงดออกกำลังกายไปก่อน สองถึงสาม วันค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปออกกำลังกายเลยเนี่ย เลือดมันก็จะสูบฉีดนะทุกคน เข้าใจใช่ไหม มันก็จะออกจากแผลเรา แล้วเลือดออกก็จะออกไม่หยุดนะคะทุกคน และก็ข้อต่อมาค่ะ ก็คือเรื่อง อ่า ที่ทำให้แผลหายไวนะคะ ข้อเนี้ยคือปออะ รู้สึกว่าปอทำแล้วแบบแผลปอมันดีขึ้นไวๆมากมากๆอะ โอ้ยพูดไม่รู้เรื่องอีกแหละ ก็คือปอทำวิธีเนี้ยแล้วแผลปอมันหายไวนะคะทุกคนก็คือวิธีการที่ปอเนี่ยอมน้ำเกลือนะคะเดี๋ยวปอจะขึ้นรูปไว้ให้นะ คือปอไปหาซื้อตามเซเว่นหรือว่าสัตว์เนี้ยก็มีนะคะทุกคน ก็คือปอจะอมหลังจากที่ปอแปรงฟันหรือว่าหลังมื้ออาหารนะคะ ประมาณ สองถึงสาม วิ แล้วก็บ้วนทิ้งนะคะ การบ้วนนะคะทุกคนห้ามบ้วนน้ำแรงๆนะคะ เพราะจะทำให้แผลเราเนี่ย เหมือนว่ามันมันอักเสบทุกคนต้องทำเบาๆนะคะ ช่วงที่เราถอนฟันมา แล้วก็เรื่องการแปรงฟันด้วยนะคะทุกคน อ่าเราถอนฟันมา หนึ่งถึงสอง วันนะคะ อ่าให้เว้นตรงที่มันเป็นแผลทุกคนให้แปรงแบบ ตรงที่มันไม่เป็นแผลเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนแผลเลือดก็จะออกนะทุกคน นี่แหละค่ะ ก็คือวิธีการรักษาของปอนะคะ ทุกคนทำให้แผลหายไวค่ะ ค่ะทุกคนมาถึงเรื่องราคานะคะ ทุกคนคือปอเนี่ยรู้เลยว่าทุกคนเนี่ยต้องแบบรอลุ้นแล้วแหละว่าปอเนี่ยเสียตังค์ในการถอนฟันไปเท่าไหร่นะคะทุกคน ก็คือขอพูดก่อนนะว่าก่อนที่ปอจะถอนฟันสามซี่เนี่ยปอเคยไปถอนมาแล้วหนึ่งซี่ระหว่างที่จัดฟัน ก็คือปอปรึกษาคุณหมอเนาะว่าเออฟันปอก่อนจัดฟันเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วคุณหมอก็ดูฟันแล้วก็เหมือนฟันเรามันมีปัญหาซี่นึงคือปัญหารากฟัน แล้วก็คือโชคดีของปอทุกคนคือฟันซี่นั้นอ่ะมันตรงกับตำแหน่งที่ปอต้องถอน คุณหมอก็เลยติดเครื่องมือให้ก่อนแล้วค่อยถอนทีหลังเนาะ อืมคุณหมอก็แนะนำว่าก็ถอนออกเลยไม่ต้องไปรักษารากฟันเพราะว่ามันเป็นฟันที่ต้องถอนออกอยู่แล้วเพราะว่าฟันเรามันยื่น แล้วก็เออโอเคก็โอเคไปก็ติดเครื่องมือไป ทุกคนติดไปสักพักปอปวดฟันอะประมาณ สามสี่ เดือนมั้งปอรู้สึกว่าปอปวดฟันปวดฟันมากเหมือนฟันมันเคลื่อนอะทุกคนเออแล้วมันก็เป็นหนองขึ้นตรงเหงือกใช่ไหม ปอก็ไม่ไหวแล้วก็เลยปรึกษาคุณหมอที่คลินิกว่าหนูขอถอนออกก่อนเลยได้ไหมคะซี่นึงคือแบบหนูปวดฟันมากคุณหมอก็แบบแนะนำแล้วว่า เออแบบมันต้องรอคิวอะทุกคนคือคุณหมอเนี่ยมีคนเดียวเป็นคุณหมอที่แบบว่าเปิดคลินิกแล้วก็ทำงานที่โรงพยาบาลด้วย แล้วคนไข้คุณหมอก็เยอะเราก็ต้องรอคิวซึ่งปอปวดฟันมากแล้วก็รอไม่ไหวแล้วก็เลยขอคุณหมอว่า ถอนที่ที่อื่นได้ไหมคะคุณหมอก็เลยโอเคเขียนใบส่งตัวให้เราทุกคนในวันนั้นอะปอก็เอาใบส่งตัว แล้วก็ไปถอนที่คลินิกเลยจ้ะก็คือปอเนี่ยนัดอีกคลินิกนึงไว้นะเพราะว่าปอปวดฟันมากก็ต้องวันนั้นอะต้องถอนให้ได้ปอก็โอเคขับมอเตอร์ไซค์ไปคนเดียวไปถอนฟันวันนั้น เราก็ไม่รู้สึกกลัวเนาะก็คือมันปวดอะเออมันปวดฉันไม่ไหวแล้วฉันต้องเอาออกเนาะพอก็ไปถึงคลินิกก็เอาไปเอ็กซเรย์ให้คุณหมอดูคุณหมอก็แบบดูฟันแล้วว่าอยู่ตำแหน่งไหนรากยาวสั้นแค่ไหนเอาออกยากหรือง่ายนะคะทุกคนก็คือวันนั้นน่ะปอถอนหนึ่งซี่นะคะก็คือเสียตังค์ไปเจ็ดร้อยบาทแล้วก็แบบเออก็โอเคเจ็ดร้อยบาทเราไม่เคยถอนฟันมาไงก็คิดว่าเออมันก็ไม่ได้แพงหรอก แล้วเราถอนมาเราก็ไม่ได้รู้สึกปวดไงเราก็รู้สึกว่าเออมันก็คุ้มกับราคาที่เราเสียไป นั่นแหละทุกคน อันนั้นคือซี่แรกที่ปอถอนนะ ถอนอีกคลินิกหนึ่งไม่ใช่คลินิกที่ปอจัดฟัน แล้วพอมาเดือนนี้ทุกคน คุณหมอก็คือที่คลินิกอะนัดปอถอนฟัน ก็คือต้องถอนทั้งหมดสามซี่ ซึ่งเราอะสามารถบอกคุณหมอได้ว่าจะเอาออกกี่ซี่ก่อน ปอถอนสามซี่ครั้งเดียวทุกคน ก็คือราคาเนี่ย คือปอแบบแอบแบบเซอร์ไพรส์มากแบบตกใจมากแบบ เฮ้ยทำไมมันถูกจัง แล้วคุณหมอทำดีมากทุกคน ก็คือหนึ่งซี่อะต่อสามร้อยบาท คือปอถอนสามซี่ก็คือเก้าร้อยบาท ซึ่งเราแบบโอ้โห มันถูกมาก คือราคาแบบมิตรภาพมาก แล้วคุณหมอทำดีมากนะทุกคน ซี่ละสามร้อยอะ แล้วแบบโอเคมากเลยอะทุกคน แล้วแบบคุณหมอถอนอะไม่เจ็บเลยทุกคน ปอเจ็บแค่ตอนฉีดยาชา คุณหมอฉีดให้ปออะก็คือหกเข็ม คือซี่ละสองเข็ม ตอนที่ฉีดฟันล่างอะเหมือนแบบเข็มมันทิ่มกับพุงแก้มอะ ฉีดด้านบนอะก็เหมือนไอยามันขึ้นมาจมูกอะทุกคน นั่นแหละปอฉีดที่เจ็บที่สุดก็คือโดนตรงเหงือกตรงเพดานอะ นั่นแหละมันเจ็บที่สุดแค่นั้น แล้วก็ทำการถอนฟันทุกคนใช่ไหม คุณหมอถอนไวมาก ปอไม่ได้รู้สึกเจ็บตอนถอนเลยนะ มันรู้สึกว่าเหมือนคนแบบมาดึงออกจากดึงอะไรออกจากปากเราอะ เออ ไม่ถึงถอนไม่ถึงสิบนาทีมั้ง แล้วก็เปลี่ยนยางด้วย แล้วก็แบบ คุณหมอก็แบบเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็แบบงงว่า ฮะ เสร็จแล้วเหรอ เราแบบถอนไปตอนไหนอะ คือแบบมันไวมากทุกคน แล้วเชื่อไหมว่าราคาสามร้อยอะ คือมันโอเคมาก คุณหมอใจดี ทำแล้วไม่เจ็บทุกคน แล้วเราถอนกลับมาเนี่ย เราไม่ปวดฟันเลยอะทุกคน เราแบบโอเค ราคาสามร้อยบาทก็โอเคมากแล้วค่ะทุกคน นี่แหละค่ะทุกคน ก็คือประสบการณ์ที่ปอไปถอนฟันพร้อมกันมาสามซี่นะคะทุกคน ก็คือช่วงแรกอะมันก็ทรมานเนาะ ทรมานจิตใจแล้วว่าฉันจะตายไหมวะ แต่พอถอนออกมา เออ มันก็ไม่ตายนี่หว่า ก็ปกติ เพราะขับรถกลับบ้านเหมือนเดิมนะทุกคน ก็คือนั่นแหละทุกคน ถ้าแบบเพื่อนๆคนไหนที่จะไปถอนฟันนะคะ ก็ถ้าใครมาดูคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็แบบปอจะบอกว่าไม่ต้องกลัวในการถอนฟันนะทุกคน คือมันไม่ได้เจ็บเลยทุกคน มันเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาแค่นั้นน่ะทุกคน นั่นแหละค่ะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่จะไปถอนฟันนะคะ ก็คือไม่ต้องกลัวเนาะ คุณหมอเขาแบบไม่ไม่ฆ่าหรอกทุกคน ถ้าเราเราเจ็บใช่ไหม เราก็บอกคุณหมอได้แค่นั้นเองทุกคน ค่ะทุกคน เดี๋ยววันเนี้ยปอก็ต้องไปแล้วนะทุกคน เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ